สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูฮีโร่ใหม่ที่จะเข้าใน RoV กันนั่นเองนะครับผมก็ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งของ Clash Lane นั่นเองนะครับผมหรือใน RoV ก็คือ Fighter นั่นเองนะครับก็ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าไบรอนนั่นเองนะครับผมฮีโร่ตัวนี้เลย ก็ตอนนี้เนี่ยฮีโร่ตัวนี้ได้ทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ test beta จีนของ RoV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รู้ไหมว่าทำไมฮีโร่ตัวนี้เนี่ยถึงเข้า RoV ก็เพราะว่าปีนี้เนี่ยเกม Honor of King กับ RoV จะทำการ collab กับ Jujutsu Kaisen นั่นเองนะครับผมหรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเอง ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า RoV จะ collab หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยคือ HOK เนี่ย collab แน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลุดอีโมจิของยูจิกับโกโจมาแล้วนะครับผมก็น่าจะมีแค่ 2 ตัวนะสำหรับการ collab ครั้งนี้ ผมคิดว่ายังไงมันก็น่าจะ collab เลยทุกคนไม่งั้นมันคงไม่เอาไบรอนเข้ามาหรอก ก็ผมคิดว่าตัวของไบรอนเนี่ยน่าจะได้ skin ของอิตาโดริยูจินะครับผมก็พระเอกของเรื่องเลย ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอาจารย์โกโจนะครับผมอาจารย์โกโจก็น่าจะได้เป็นของโขงเบ้งนั่นเองนะครับผมหรือต้นฉบับของทุเรียนนั่นเองนะครับ นี่ของเบ้งก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผมนี่มุราสกิล็อกเป้า โอเคครับผมเรามาดู skill ของไบรอนกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม และตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในโหมดทดลองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเรามาดูตอนตีธรรมดาของไบรอนกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ก็จะเป็นการฟาดไปแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นแบบว่าออร่าสีฟ้าๆนะครับผมก็จะเหมาะกับยูจิอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ตัวนี้เนี่ยไบรอนเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด3 stack นะครับผมนี่ stack เต็มปุ๊บก็จะเปลี่ยนจากออร่าสีฟ้าเนี่ยเป็นแบบนี้เลยผมเป็นแบบว่ามีสีแดงๆดำๆนะครับผมโคตรเท่เลยนะ นี่โอเคผมเก็บ3 stack ปุ๊บแล้วเราก็ลองใช้ skill หนึ่งดูครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ skill หนึ่งก็จะเป็นแบบว่าออร่าสีฟ้าๆแดงๆดำๆแบบนี้เลยครับผมโอเคผมเรามาดู skill ที่ 2 กันต่อเลยครับผม skill ที่2เนี่ยเมื่อเรามี stack ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ก็จะเป็นการยกศัตรูไปแบบนี้เลยครับผมเป็นการแบบว่าทุบพื้นแล้วก็ยกศัตรูนะครับผมนี่เรามาลองใช้ skill หนึ่งตอนที่ไม่มี stack กันนะผมว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นแบบนี้เลยครับผมเป็นออร่าสีฟ้าโอเคครับผมเรามาลองใช้ skill 2ตอนที่ไม่มี stack กันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ก็มันจะไม่ทำการยกศัตรูนะครับผมไม่ stun ด้วยนะโอเคเรามาลองกดใช้ skill ulti ของเรากันดีกว่าครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่จะเป็นการสร้างโล่มาแบบนี้เลยครับผม ต่อไปครับเรามาลองใช้ skill ulti ตอนที่เรามี stack กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ก็จะมีแบบว่าคลื่นอะไรกระแทกออกไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีการสร้างโล่ด้วยนะ skill ulti ของเราเนี่ยผมคาดเดานะว่ามันอาจจะเป็นการแปลงร่างเป็นสุคุนะก็ได้นะทุกคนก็อันนี้คาดเดาไปเรื่อยเปื่อยแต่มันอาจจะเป็นไปได้นะทุกคนเนี่ย เมื่อเราเก็บ stack ครบปุ๊บเนี่ย stack แดงปุ๊บกด ulti ปุ๊บแปลงร่างเป็นสุคุนะนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆ ก็เตรียมตัวรอกันได้ครับผมสำหรับไบรอนก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้า RoV ตอนไหนนะครับผมแต่ตอนนี้ที่รู้ๆเลยก็คือเข้าเซิร์ฟเวอร์ test beta จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับไบรอน ก็อาจจะแจกฟรีก็ได้นะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้ ถ้าไม่แจกฟรีก็ใช้เหรียญซื้อได้นะครับผม ส่วนฮีโร่ที่จะได้ skin ของอาจารย์โกโจซาโตรุเนี่ยนั่นก็คือขงเบ้งนั่นเองนะครับผมหรือว่าต้นฉบับของทูเรนนั่นเองนะ ก็ skill ที่1เนี่ยก็จะเป็นการปาไปแบบนี้เลยครับผมนี่ อาจจะเป็นการปาไสยเวทออกไปก็ได้นะครับผมนี่แบบนี้เลย ส่วน skill ที่ 2 ของเราเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งไปแบบนี้ครับผมนี่ มันก็อาจจะเปลี่ยนแบบว่าออร่าไสยเวทอะไรก็ได้นะทุกคนตอนถ้ามันเข้ามาจริงๆอะนะแล้วก็ ulti ของเราเนี่ยนั่นก็คือมุราสกินั่นเองนะผมนี่ตูมนี่อาจจะเป็นมุราสกินะครับผม ยังไงก็รอกันต่อไปนะครับผมสำหรับ collab ของ Jujutsu Kaisen นั่นเองนะครับผมก็มาเดือนไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคาดเดาก็ประมาณเดือน 9 หรือไม่ก็เดือน 10 นั่นแหละครับผมที่จะมาหรือไม่ก็เดือน 11 ไปเลยนะครับผม แต่ก็มันน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ ส่วนฮีโร่ใหม่ไบรอนจะมาตอนไหน อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ที่แน่ๆเลยคือมันเข้าเซิร์ฟ test beta จีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า